สวัสดีครับ ผมชื่อเอี่ยม ชื่อเล่นชื่อเยา นามสกุลพลเสนี อยู่บ้านหนองแขนตำบลนครสันบุรีจังหวัดชัยนาทครับผม
ลูกสาวชื่อ
ลูกสาวชื่ออิสริยาพลเสนี
อายุ
อายุ ยี่สิบ ปีครับผม
ป่วยเป็นโรคอะไรครับ
สารทองแดงครับเส้นประสาทระบบการสั่งงานครับผม
อืม
แข้งขาขยับไม่ได้ ได้กินไอ
เป็นมานานแค่ไหน
อ๋อเป็นมันหนึ่งปีครับผม
หนึ่งปีใช่ไหมอ่า
ครับ
รักษาอยู่กับโรงพยาบาลอาการเป็นยังไงบ้าง
ก็อาการก็เรื่อยๆครับ
ทรงตัวอยู่ไหมอ๋อแล้วรู้จักกับเอโดซีได้ยังไง
ทรงตัวครับผม รู้จักพี่ตู่ตาคลีครับผมเขาดูทางเฟซเขาก็มาเยี่ยมเยียนแล้วมาขอดูแล้วก็มอบยาให้หนึ่งขวดครับผม
อ๋อ อืมแล้วกินแล้วเป็นยังไงบ้าง
อาการก็ดีขึ้นครับหลังจากได้สักสี่ประมาณสี่สิบวันแข้งขาข้างขวาที่ยกไม่ได้ก็เดี๋ยวนี้ขยับได้
อ๋อ อ๋อนะ
เริ่มจะพูดได้ครับผม อาการดีขึ้น
อืม
ครับ
แล้วกินยังไงตอนนี้กิน
กินนี้กินเช้าเย็นครับผม
เช้าเย็นเช้าห้าหยด
กว่าครับกว่าประมาณเจ็ด
เช้าประมาณเจ็ดหยด
ครับเจ็ดเจ็ดครับครับครับ
เย็นเจ็ดหยดอ๋อโอเค
เป็นอาหารเสริม
อาการดีขึ้น
ครับ
แล้วอยากจะฝากอะไรกับผู้ชมคลิปบ้าง
ผู้ที่ป่วยเป็นโรค หรือ พวกเบาหวาน หรืออัมพฤกษ์ใหม่ๆก็หายนะครับเชิญรับประทานอาหารเสริมจากเอโดซีได้เลยครับผมอาการจะดีขึ้น
ครับ
มะเร็งนะ
มะเร็งก็ได้ครับผม
อืม
ทุกอย่างจะดีขึ้น
ไหนน้องลูกปลามองกล้องดี สวัสดีด้วยอ่าสวัสดีโอเค
สวัสดี
อ้าว โอเคแค่นี้ครับ
ครับผมสวัสดีครับ